พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับคุณชินจังสิพามาเบิง มาเบิงร้านใหม่นะครับอยู่ที่ขอนแก่นนะครับร้านที่ว่าจะเปิดเร็วๆนี้นะครับก็คือร้านครัวครูชินจังนะครับสิขายเจ้าฮอนอาหารอีสานนะครับอาจจะเป็นต้มไก่หนึ่งปลาปลาคอปิ้งปลาเผาแล้วก็พวกตำย่ำพวกแกงหน่อไม้แกงเห็ดเอียงต่างๆนะครับเป็นอาหารอีสานแบบอาหารปลาน้ำเป็นสินะครับแล้วก็มีนั่งชิลด้วยอันนี้กับภายในร้านนะครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในร้านนะครับที่เรากำลังจะทำนะครับตอนนี้คือ มาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่อันนี้ก็จะเป็น ห้อง ชิวๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาที่นี่ฟกซ่องอยู่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นด้านด้านหลังนะครับโซนแบบว่าโซนนั้นยังกว่าโซนนั้น เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเหมาะสำหรับแบบนั่งชิลสำหรับแบบอะไรแบบวินเทจแห้งดีแห้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะบาร์โต๊ะแคชเชียร์นะครับหมอคิดเงินบาร์พนักงานคิดเงิน มีหอดแก้ววงแก้วไหว้เนาะระบบคอมพิวเตอร์ลงเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นที่นั่งนะครับอันนี้กับมองนั่งที่กัน สำหรับตอนกลางวันนะครับ อยู่ที่บ้านโจทนะครับห่างจากบึงหนองขดประมาณสองกิโลนะครับ ของน้ำกับมินิมอลเด้พี่น้อง ของน้ำกับมินิมอลแห้งนะครับ ด้านหลังก็จะมีซุ้มด้วยนะครับข้างหลังจะเป็นซุ้มนั่งมีสามซุ้มนะครับ ด้านหลังนี่หมองนั่งสามซุ้มนะครับผมสีลงไฟปิงปองน้ำเรากาสีใส่โต๊ะแคมปิ้งน้ำนะครับจะเป็นเป็นเป็นนั่นเป็นโต๊ะแคมปิ้งน้ำจากกันจากสามสี่โต๊ะนะครับเอาไว้ถ่าสำหรับบ่าวสาวอย่างมานั่งแคมปิ้งอันนี้ให้โต๊ะแต่งนะครับเดี๋ยวสิเก็บยาเก็บดีๆเก็บงานให้ละเอียดเราก็จะค่อยสีลงเป็นโต๊ะ
อ๋อคุณสิจังอย่าคือหอมยังมาหลายแท้
โอ้ย หอบแล้วล่ะครับรถเขามาหลังเวทีบ่ได้ก็เลยให้คุณแม่ขี่รถสามล้อเขามาส่งเมื่อกี้นี่
พี่รถส่วนตัวป่ะ
แมนไม่รถส่วนตัวพร้อมครับบอกว่า
บรรยากาศหลัง
เป็นรถซาเล้งครับเป็นรถซาเล้ง
นี่ก็โห่ครับ
คุณชินจัง
โห่บ่ครับอะไรก่อน
จะไปจอดรถไปใส่
ส้มข่อยได้ย่างมากคุณตั้งแต่หน้าปากซอยพุ่น
เจ้าคือบ่แลนมันยังเร็ว
เล่นเรื่องได้กี่ตมกับท้องนั่นเนาะ
พี่จูนไปได้
โอ้ยบางทีซื้อน้ำมาก
ยังอีกกูได้เนี่ย มีเขียนกำลังแต่งไหนอยู่ โอ้ เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วบังโอเคพี่น้องบรรยากาศหลังเวทีครับผม ปิดถนนเลยมันนี่ครับเพราะว่าไต่เวที
มากว่าจะดูเทือเดียว
ไต่เวที เพราะว่าไต่เวทีเป็นขี้ตมนะครับ ไม่ได้ดูด้วย
น้ำซื้อมาดูดสองเถือ
ตอนนี้สแตน
แล้ว
ชินจังน้ำอูน ครูเนกครูจูน พี่เดี่ยวนะครับอยู่ข้างนี้
มันสารสารสารนี่
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อครับพี่น้อง ไม่ใกล้ไม่ไกลครับผมเป็นใกล้
สี
เอาเหรอ
บ้าน หนองกรุงตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
แปดเก้าสิบแล้วก็ว่า
น่าจะใช่ แนวกินพี่น้องผ้าเบิ้งแนวกิน ได้อะไรกินครับพี่กีตาร์
วันนี้นะครับกับข้าวที่นี่เยอะแยะมากมายเลยพี่เลี้ยงส้มตำเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง พะแนงหมูนะครับส่วนอันนี้เป็น ข้าวสวย อันนี้ขนมจีน แกงเขียวหวาน อันนี้ต้มเนื้อ
ต้มโอ้
แม่ครับพี่เบนมากินข้าวเด้อ
อ่าโอเค
พ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ำกันนะครับเติมพลังก่อนครับก่อน แสดงวันนี้นะครับ
คนงามที่ตำโบจองน้องเจ้า ดังเงาฟ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจน้องดังโดนมีดกรีดเชือนตาคมเจ้าคมมันดังคมมีดติดตามเหมือนดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาได้หรือไม่จะส่งน้องให้ถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญตาแม้วาสนาของพี่ คนนี้น้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จอนเหมือนคนจรจัดรักมาหนักเบาเขาช่วยน้องเยาคุ้มค่า กันดาพี่นี่เขามาอยู่ด้วย สวัสดีพี่น้องชาวบ้านศิลาด้วยครับเด้อ โอ้โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาได้หรือไม่จะส่งน้องให้ถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญตาแม้วาสนาของพี่ คนนี้น้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จอนเหมือนคนจรจัดพรากมาหนักเบาเขาช่วยน้องเยาคุ้มค่า กันดาพี่นี่เขามาอยู่ด้วย